สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบพาชมสวน ที่พี่กบปลูกไว้นะฮะ เป็นสวนที่ มีผสมผสานแล้วก็ปลูกไม้ป่าไว้ บางส่วนแล้วก็ปลูกพืชอื่นๆด้วยแล้วก็มีการปลูกทุเรียนด้วยนะครับ แนวนี้เป็นแนวของกบชายน้ำนะครับ ก็ อายุเขาก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งปีละนะฮะเป็นการเอาต้นเล็กมาปลูกนะฮะซึ่งใครที่เคยติดตามจะเห็นพี่กบปลูกต้นต้นเล็กนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เขาก็ มีบางต้นก็พุ่งมากเลยนะโตมากเลยแตกใบแตกยอดมาดีนะครับ อย่างต้นต้นนี้ก็ นะฮะลักษณะประมาณนี้ฮะกบชายน้ำเนี่ยเป็นเป็นกิ่งข้างนะครับ เพราะนั้นก็ เขายังไม่ไม่เป็นทรงพุ่มเท่าไหร่นักนะครับ อ่า นะฮะแล้วก็ประกอบก็เอาเอาฟางนะเพิ่งเอาฟางมาลงคุมไว้ได้ประมาณสักไม่ถึงเดือนนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้ตัว คุณนายตื่นสายคลุมดินคลุมหญ้าไว้นะฮะรอบข้างๆ ก็ได้ผลนะฮะได้ผล ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วฮะ มันก็เป็นเป็นพืชที่มาแย่งอาหารออยู่ดีนะฮะก็เลยต้องเอาออกแล้วก็เอาฟางมาคลุมต่อเหตุผลเนี่ยเราต้องการเขาเรียกว่า ไม่ให้หญ้าเนี่ยเข้ามารบกวนนะฮะ คือปัจจัยต่างๆที่มีผลนะฮะทำให้พืชเนี่ยเกิดความเรียกว่าเจริญเติบโตดีหรือไม่ดีนะฮะสิ่งหนึ่งก็คือความเครียด ความเครียดของพืชเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือเป็นปัจจัยที่มาจากการที่เจอฝนนะมากเกินไปเจอแดดแสงน้อยนะครับแดดน้อยนะแล้วก็สภาพของพวกดินนะครับซึ่งดินอาจจะเป็นดินที่ดินแน่นเกินไปอะไรต่างๆนะ นี่คือปัจจัยที่เกิดจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่มาจากสิ่งมีชีวิตก็คือพวกแมลงนะครับพวกศัตรูพืชอ่าแล้วก็พวกหนูพวกอะไรต่างๆที่มากัด รากพืชอะไรต่างๆนะมากัด ต้นทุเรียนของเรานะครับรวมทั้ง หญ้าก็คือถือว่าเป็นปัจจัยที่ เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งนะนะฮะหญ้าเนี่ยทำให้พืชเครียดนะครับ ก็ทำให้พืชไม่โตได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะให้ปุ๋ยให้ดิน ไปยังไงนะฮะให้ปุ๋ยให้ยานะยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะมีความเครียดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่นะฮะ เป็น เป็นหลักนะฮะนะที่เขาวิจัยมาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้พืชเรา มีความเครียดความเครียดก็ทำให้กระทบต่อการเติบโตเนาะของพืช เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันหญ้าเนี่ยคือเอามาคลุมไว้เนี่ยคือป้องกันนะฮะ ไม่ให้เกิดความเครียด นะฮะแล้วก็ เรียกห่มดินคุมดินรักษาความชื้นในดินนะด้วย นะครับ มาดูนะฮะต้นนี้ก็โตได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วมาดูต้นนี้ฮะต้นนี้ไม่โตนะครับ แต่เขาก็เพิ่ง คือเขายังรักษาระดับเขาอยู่ได้นะฮะเขายังมี เรียกว่าอนาคตสดใส เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเอามะละกอไว้นะฮะเบียดต้นมากนะฮะมะละกอเนี่ย ปลูกมะละกออย่าปลูก ใกล้กับทุเรียนนะเพื่อนๆครับเพราะว่ารากมะละกอมันมันใหญ่แล้วก็มัน หากินเก่งมากแล้วมันก็รบกวน รบกวนทุเรียนมากเลยนะครับ ก็พยายามที่จะให้เขาอยู่แบบ เดี่ยวๆได้ยิ่งดีเลยทุเรียนนะฮะปลูกมะละกอไว้ใกล้ชิดต้นทุเรียนไม่ได้แต่ถ้าปลูกห่างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่นี้ของพี่กบเองก็ปลูกใกล้เกินไป นะครับ นี่ก็เลยขุด ขุดมะละกอล้มมะละกอนะแต่ยังไม่เอาออกเต็มที่รากเขาเยอะมะละกอเนี่ยรากเขาแบบโอ้โหแบบถือว่า พลังเขา แข็งแรงมากอะพวกพืชพวกตระกูลมะละกอเพกาพวกอะไรเนี่ยรากเขาร้ายกาจมากๆนะครับ นะ นี่ก็เลยยังไม่เอาออก <laughs> เดี๋ยวเอาออก <laughs> โดย สุดท้ายก็คงต้องเอาออกแน่นอน ส่วนต้นนี้เปลี่ยนต้นนะครับ เพราะว่าต้นเดิมของกบชายน้ำไม่ดีนะฮะเลยเปลี่ยนเลยเอาตัว เรียกว่าน้ำดำโมชีนะฮะมาลงแทนนะอันนี้ก็เพิ่งลงแทนได้ประมาณสัก ประมาณสองเดือนนะฮะก็เขาก็ตั้งหลักพวกนี้จะไม่มีกิ่งกระโดงนะฮะเอากิ่งข้างมานะฮะน้ำดำโมชีก็ยังเป็นกิ่งข้างอยู่ นะ ส่วนต้นนี้นะครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้เนี่ย เขาเจอปัญหานะพวกเพลี้ยเนี่ยตลอดเลยนะครับ เมื่อก่อนก็อาจจะด้วยติดภารกิจไม่ค่อยมาใส่ใจมากนะครับเดินทาง อะไรทำงานก็จะทำให้การดูแลพวก เพลี้ยก็จริงๆแล้วพี่กบฉีดยาฆ่าแมลงน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้พ่นยาฆ่าแมลงฮอร์โมนที่พ่นนะส่วนมากก็จะเป็นอาหารพืชจุลธาตุ นะแล้วก็ จะมี ปุ๋ยทางใบบ้างนะครับพวก ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำนะฮะก็พ่นบ้างแต่ต้นนี้มันปัญหาคือมันเจอ เพลี้ยเจอแมลงกินใบอ่อนนี่ก็เพิ่งได้ใบอ่อนนี้มาเดี๋ยวต้องรักษาใบนะครับ ก็ต้องรักษานะก็ เห็นว่าเขายังยังไปได้อยู่นะครับ ก็เลยเลี้ยงเขาไว้นะครับอันนี้กบชายน้ำนะครับ ก็มีต้นนี้ที่ที่อ่อนแอกับเพื่อนแล้วก็พวกแมลงเนี่ยชอบชอบเวียนมาต้นนี้มากๆเลยนะครับต้นอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ต้นนี้นะเป็นที่รองรับอารมณ์ของแมลงเลยนะครับความต้องการของแมลงเลย นะฮะนี่คือ นะฮะต้นไหนที่อ่อนแอแล้วนะฮะแมลงเขาจะมาซ้ำมาลุมกินโต๊ะต้นนั้นเลยนะเพื่อนๆอ่ะส่วนอันนี้คือต้นหมอนทองนะฮะเป็นการเอามามาลงใหม่เมื่อก่อนเป็นกบชายน้ำนะต้นไม่ไม่สวย ก็เอาหมอนทองกิ่งข้างมา ก็ไม่สวยนะฮะหมอนทองคือต้นเหลือๆนะครับ ก็เอามาปลูกไว้แต่ตอนนี้เขาเริ่มตั้งหลักได้แล้วนะครับ นะหมอนทองเนี่ยต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาน่าจะโอเคอยู่นะรักษาใบเขาได้เขาแข็งแรงนะฮะต้นนี้ดูแล้วเขาแข็งแรงอยู่นะครับ อ่ะต้นนี้บ้างมาดูนะครับ กบชายน้ำต้นนี้อยู่ใกล้กับต้นนี่นะครับมะละกออีกแล้ว รากติดกับต้นเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ เหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้นต้นนี้จะโตได้ไม่เต็มที่แน่นอนนะครับถ้าต้นมะละกอต้นนี้ยังอยู่นะฮะ เนี่ยฮะแต่เขาก็แตกยอดมานะครับเห็นไหมเขามียอด แตกมาแล้ว เออแล้วก็นี่เพื่อนๆครับ นี่มาแล้วนะครับนี่เพี้ย นี่ฮะ นี่ฮะดูสิฮะ อย่างนี้เลยมาเต็มเลยอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ต้องจัดการแล้วเนี่ยฮะนี่คือเพี้ย เพี้ยแป้งนี่ฮะเพื่อนๆครับ นี่เนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลย โอ้โหเยอะมากเลย วันนี้นะที่มาเจอ วันนี้ต้องจัดการแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ ไม่ค่อยได้ฉีดยา ยาแมลงเนี่ยไม่ค่อยได้ฉีดเลยนะครับผมว่าตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยพ่นพ่นยาแมลงสักแค่ครั้งเดียวเองนะครับ โอ้นะเขาก็มารุมกินแบบนี้แหละนะเพื่อนๆครับนี่ เยอะมากเลยนี่ เนี่ยเนี่ยผมบี้เลยนะใช้มือบี้เลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้แล้ว วันนี้ต้องจัดการเลยนะครับ นี่ เออแล้วมัน จะมารุมเลยนะฮะแล้วกำลังมียอดด้วยนะ เดี๋ยวมันก็เสียหายนะครับเสียหายแน่ๆเลยถ้าเราปล่อยปละละเลยเพื่อนๆครับ นี่นะฮะต้นนี้ประกบมาเห็นก่อน โอ้โห เนี่ยฮะคือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พืชไม่โตนะครับ ไม่เจริญเท่าที่ควรไม่เจริญงอกงามเท่าที่ควรเพราะว่า เอ่อมันมีสิ่งรบกวนนะของเขาเนี่ย คือพวกเพลี้ยเนี่ยสำคัญมากเลยอันนี้คือเพลี้ยแป้งนะครับ นะ นี่ฮะนี่ครับคือสิ่งที่ น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดไม่ดูนะครับไม่ลงดูอย่างพี่กบแบบนี้นะครับก็จะเจอปัญหา นะครับ อ่ะต้นนี้ มันอ่อนแอเนาะ มันก็จะมีเพลี้ยนะครับ บางต้นนะไม่มีนะเมื่อสักครู่นี้ต้นหมอนทองเนี่ยไม่มีนะครับเอามาดูต้นนี้บ้างนะครับ มีเพลี้ยไหม อันนี้ อันนี้ไม่มีอันนี้เขาแข็งแรงนะแต่เขาเคยเจอพวกไอ้ แมงปีกแข็งกินกินใบหนอนพวกหนอนเนี่ยกินใบนะครับเขาก็เลยแบบ เอ่อ ใบยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ว่าโอเค ตอนนี้เราต้อง ต้องเอามาช่วยฮะ ต้องต้องช่วยแล้วล่ะนะครับ พวก ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยอะไรต่างๆ ต้นนี้คือเมื่อก่อนมันมีต้นอยู่ตรงนี้ต้นหลักนะพี่กบ เห็นว่าไม่ค่อยดีเลยตัดออกนะ ตอนนี้เขาก็เป็นต้นกิ่งข้างเนี่ยกลายเป็นต้นต้นประธานแล้วนะครับ เนี่ยเป็นต้นประธานไปแล้วนะฮะ ก็ก็สูงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ อ่ะมาดูต้นต่อไปนะฮะ อันนี้มีไหม เนี่ยต้นที่เขาแข็งแรงเนี่ยจะไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ทั้งที่อยู่พื้นที่เดียวกัน ใกล้กันเนี่ยเขาก็จะไม่มีนะครับ เพลี้ยจะไม่มารบกวนเห็นไหม เนี่ยอ่ะมีไหม เออมีนิดเดียวนะ มีน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบจัดการนะฮะ วันนี้ต้องจัดการแล้วนะครับ ฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยต้องฉีดตอนเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาช่วงเย็นๆนะช่วงบ่ายๆแล้วค่อยฉีด อันนี้เหมือนกันนะครับเขาแข็งแรงนะกบใช้น้ำ เอ่อ นี่เขาก็ไม่ ไม่มีนะ อาจจะมีอย่างอื่นนะครับมีขี้หนอนด้วยเนี่ย ก็ไม่ได้อีกขี้ขี้หนอนขี้แมลงปีกแข็งอะไรเนี่ยมีอยู่นะครับเพราะนั้นโอเควันนี้ต้องจัดการ นะครับรักษา รักษาใบไว้ให้ได้นะเขามีใบเขาก็เอาใบเนี่ยเขาเรียกว่าปรุงอาหารนะครับสังเคราะห์แสงแล้วก็เลี้ยง ลำต้น เลี้ยง ชีวิตเขาต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้กบใช้น้ำอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็ ก็แข็งแรงอยู่ใบเขาก็โอเคอยู่นะครับ ก็โตสูงนะฮะสูง เท่าตัวเราแล้วนะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าโคนก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ อ่าของพี่กบไม่ไม่โตมากนะครับ เพราะว่า อ่า เรา ทำแบบเรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้การรักษานะฮะรักษาใบ ปล่อยปละละเลยเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วส่วนตัวก็พ่นฮอร์โมนน้อยไปอันนี้อันนี้มูซังคิงเอามาลงได้ประมาณสักสองเดือนนะฮะตรงนี้ไม่เคยมีนะก็เลยเอามูซังคิงมาลงตรงนี้นะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าใบเขาเนี่ยฮะ ใบสีเหลืองๆจากข้างในนะครับ มีเขียวข้างในเนี่ยเนี่ยแบบนี้ก็ ขาดธาตุพวกนี้เลยฮะ พวกน่าจะเป็น โพแทสเซียมหรือ หรือหรือ ไม่ไนโตรเจนก็น่าจะเป็นไนโตรเจนนะครับ ก็ส่วนหนึ่งไม่โพแทสเซียมก็ไนโตรเจนเดี๋ยวตรงนี้รายละเอียดนะฮะเพื่อนๆดูใบสังเกตนะฮะเดี๋ยวพี่กบมาเฉลยนะครับว่า ว่าขาดตัวไหนนะครับแน่นอนสังกะสีก็ขาดนะครับ นี่ฮะ ใบเล็กนะครับ ก็เพิ่งย้ายมาด้วยนะก็ซื้อต้นพันธุ์มาแล้วก็ ก็ เอามาปลูกตรงนี้นะ เดี๋ยวจะทำให้ให้ดีนะนี่คือมูซังคิงนะมูซังคิงเนี่ยจริงๆแล้ว ปลูกไม่ยากนะครับ แต่ว่าเนี่ยเขาใบใบเขาสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แน่นอนฮะ พื้นๆเลยนะหลักใน เอ็น พี เค นะฮะพ่นทางใบช่วยนะพี่กบก็เริ่มใช้ตัว เอ็น พี เค พ่นทางใบช่วยอาหารพืชจุลธาตุเนี่ยก็ต่อเนื่องนะครับก็เดี๋ยวจะต้องเอามาใช้ต่อเนื่องแต่เราเติมนะฮะตัว เอ็น พี เค พ่นทางใบด้วยนะครับ ซึ่งแสงไม่ค่อยมีอากาศฝนที่มันเป็นแบบนี้ครับ เราให้ปุ๋ยทางดินอาจจะได้ไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ บางทีฝนตกบ่อยเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่ามันชะล้างน้ำไปกับน้ำนะครับ ก็วันนี้นะอยู่ในแปลงของ พี่กบนะกบชายน้ำแล้วก็แปลงผสมผสานนะฮะซึ่ง วันนี้ก็ขอลงคลิปไว้สั้นๆนะประมาณนี้ครับดูบรรยากาศนะครับ ที่ไร่ต่อไปนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ